ก็เลยเรียกว่าความผูกพันที่มันมาจาก
อืม
relation ที่แบบตอนนี้เรียกว่าเป็นอะไรเป็นเพื่อน
ก็ถามว่าคุยกันมากขึ้นไหมหมดคุยกันมากขึ้นคุยกันมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ลงรายลงรายละเอียดกันเยอะขึ้น
มากๆลงละเอียดคือ คือ จริงๆอ่ะถ้าพี่มดเห็นเขาอย่างเงี้ยเขาเป็นผู้หญิงมั่นใจใช่ไหมเขาเป็นคนหญิงเก่งแต่คือเขาก็จะมีมุมที่แบบอ่อนไหว sensitive ใส่ใจละเอียดกับคนรอบข้างเยอะมากเออแล้วเวลาเราคุยปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นห่วงพอเป็นห่วงปุ๊บ การร้องไห้หรือแบบบางทีมุมมุมบางมุมอ่ะที่เขาเป็นอะไรเงี้ยคนอื่นไม่ได้เห็นแต่ผมเห็นผมก็รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
เออยิ่งคุยก็เออเราก็อยากจะ
เป็นผู้หญิงที่อ่อนแอคนหนึ่ง
ใช่
ก็เข้ามา support ความรู้สึกเขาถูกต้องไหมล่ะค่ะ
แล้วเรา ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆแล้วบุ๊กสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเมื่อมีข่าวทาทาปุ๊บภาพอาจจะในช่องนี้ตัวเองก็เล่นละครเรื่องนี้ที่นี่บ่อย
ครับครับ
ภาพ แอล จี บี ที มันเข้ามาเลย
อืม
อืม
อืมอืมอืม
รู้สึกยังไงบ้างที่ตอนนั้นเฮ้ยทาทาอะไรเกิดขึ้น ตอนนั้นบอกกับทุกคนว่าไง
คือส่วนตัวผมอ่ะข่าวเนี้ยไม่ไม่ได้เป็นข่าวครั้งแรกที่เกิดกับบุ๊กอยู่แล้วพี่มดใช่เพราะว่าเราเกิดจากแบบละคร
อ่ามันเป็นมานานแล้ว ก็เล่นละครบทอย่างนี้ตลอด
บท เออ แอล จี บี ที อย่างเงี้ยตลอดอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยเราเราไม่ได้แปลกใจกับข่าวที่เกิดขึ้นเออแต่ถามว่าโอ้โหยังไงอ่ะคอมเมนต์เราเห็นไหมเห็นดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า โลกปัจจุบันอ่ะ
มันไม่มีแล้วว่าอะไรใคร
เดี๋ยว
เออ
จะเป็นยังไง
แม่เราขอหนูพูดอะไรอย่างได้
อ่าอ่า
ได้สี่แบบ
ป่ะ คือคือ วันที่ทาโดนสัมภาษณ์สื่อครั้งแรกกับเรื่องบุ๊
อ่า
อืมอืม
กเนี่ย มันเป็นวันที่เราไปโปรโมทคอนเสิร์ต Grammy อาร์ เอส
ค่ะ
อ่า
นะคะแล้วก็ สัมภาษณ์ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเนี่ยคำถามสุดท้ายที่ทาเจอ
อืม
แล้วทายังอันนี้คือวันนั้นเนี่ยทาทาทาค่อนข้างโกรธกับคำถามนี้พูดตรงๆเลยนะ
คือ
คือทาจำได้ว่านักข่าวเนี่ย <laughs> เขาพูดมาบอกเขาพูดเขาใช้คำนี้บอกว่า มันมีเรื่องไม่ค่อยดี
อืม
คือดูคุณบุ๊กเนี่ยเขาไม่ค่อยแมน เอ่อพี่ทาทารู้สึกยังไง ทาอยากจะบอกวันนี้นะคะในรายการอย่างแรกก่อนคือเรื่องนี้ไม่ดีตรงไหน
ครับ
อืม
วันนั้นไม่ได้พูดเพราะว่าตั้งตัวไม่ทันเรื่อง แต่ทารู้สึกว่าไอ้เรื่องไม่ดีเนี่ยมันไม่ไม่ไม่เห็นมีเรื่องอะไรที่ไม่ดีตรงนี้เลย
ไม่
อย่างที่สองทาก็ไม่ได้แคร์เรื่องนี้
ค่ะ
นะคะว่าใครจะเป็นอะไรทาไม่เคยมองบุ๊กเป็นอะไรทาก็มองบุ๊กเป็นบุ๊ก บุ๊กก็มองทาเป็นทา
ความเท่าเทียม
เออใช่คือคือแบบ
ถูก
equality ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือตราบใดที่คุยกันแล้วคลิกสบายใจพูดรู้เรื่องแล้วก็แล้วก็เราเราแล้วมัน
ถูก
healing กันแล้วกันได้อะคือแค่นี้มันจบไง
อืม
ค่ะ
มันจบมันไม่ได้อะไรแต่ทาแค่ไม่ชอบคำที่บอกว่ามันไม่ดีเพราะสำหรับทาทารู้สึกว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องไม่ดีอะ
อืม
ใครจะเป็นอะไรมันเป็นเรื่องสิทธิส่วนตัวของ
อืม
บุคคล
เขาอะเออแต่ว่ายูอย่ามาใช้คำว่าไม่ดี
เอา
อืม
แล้วบุ๊คเรา
ง่ายๆ
แต่แต่แต่จาก
รู้ว่าเดือด
ณวัน
ใจบุ๊กนะพี่มดคือคือทุกวันเนี้ยโลกมันเปิดกว้างมีความ
เดือดมาก
ค่ะถูก
หลากหลาย
มันไม่มีมัน
ต้องถูก
เออ
ไม่มีอะไร
ใช่ใช่
ต้อง
แล้ว
คือบุ๊กก็คือบุ๊กเนี่ยพี่มดก็คือพี่มด
ถูก เออ
คือแบบเราเคารพตัวเองแล้วเราเคารพคนรอบข้างที่สำคัญคือเราไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เขา เขาบอกแค่วันเนี้ยทุกคนอยู่แล้วแบบว่า
ใช่
อย่างน้อยไอ้ความเสมอภาคความแบบว่าสิทธิส่วนบุคคลแค่ว่าวันหนึ่งแก่ไปแล้วเราหันไปแล้วเราเห็นเห็นใครอ่ะ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าวันหนึ่งเราแก่ๆไปกูอยู่คนเดียวนั่งดูนกดูปลาก็ไม่ใช่ไง
อืม
จริงถูก
และวันนี้มันแบบโลกด้วยความเสมอภาคทุกอย่างจะเสมอภาคกันหมดแล้ว
แต่แม่เข้าใจแม่เข้าใจหนูไหมว่า
อืม
ฉันเข้าใจ
ไอ้เรื่องโมโหอ่ะคือแบบมันเรื่องไม่ดีอ่ะแบบ
อืม
ไม่ดีไม่ได้นะ
ไม่ต้องโมโหไม่ต้องโมโหนี่ไม่โมโห
ไม่มันไม่ใช่แค่เรื่องของบุ๊คมันคือแบบ
นี่หายแล้วนี่หายแล้วเล่า
มันมันมันแค่เป็นเรื่องของแบบแบบทุกคนเพราะทารักเพราะ
ความเท่าเทียม
อืม
ทารักคนกลุ่มนี้มากแล้วพอเริ่มมาบอกว่ามันไม่ดีไงมัน
อ่า
อ่า
ไม่แฟร์
ถูก
อืม
ถ้า
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.